สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ S'TewDilGamerTv นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมเออ Terraria นะครับก็เกมนี้ผมเพิ่งไปสอยมาจากร้านในร้านหนึ่งนะครับ เออขอบอกไม่ได้นะว่าเป็นร้านของ บี จี เอส นะครับก็ เกมนี้ก็เพิ่งไปสอยมานะครับ Terraria นี่ก็คือแบบเออเรียกเขามาเลียครับ ถุยไม่ใช่ครับแล้วก็ single player ดีกว่า S'TewDil อืม อืม คีดเวอร์ delete bat นี่แหละเล่นไปเลย เย่เย่ เย่เย่ เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานเท่าไหร่ครับ ผม ก็เล่นได้เท่านี้แหละอืม นี่ตัดไม้ก่อนตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ โหนี่ตัดหรือควงวะเนี่ย โอ้โหนี่ตัดหรือควงวะเนี่ย โอ้ตัดต้นไม้มีเสียงป๊อกป๊อกด้วย แสดงว่าขายทุเรียนนะเนี่ยป๊อกป๊อก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ไม้ตก ต้องตัดให้คุ้มค่าครับ <coughs> โอ้ตกแล้ว ติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่ ต้องตัดถึงรากถึงโคนครับมันมันเปลืองทรัพยากรของธรรมชาติครับตัดทั้งทีนี่ต้องตัดให้หมดครับ เอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด ต้องตัดให้หมด โอ้เกมแนวเกม Terraria ก็คล้ายแนว Minecraft ไปเนาะแต่นี่เห็นตัว <coughs> มันไม่เหมือนก็ตรงควงดาบเลยเอ้ยควงขวาน อุ้ยจุ๊บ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  อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ อะคอน อะคอน เอคอนเหรอ อืม คล้ายๆ sapling ใน Minecraft มั้งอืม <coughs> ตัดต้นไม้ไปครับ อีจุ๊บ ตัดต่อตัดต่อ <laughs> ตัดต่อนี่คงไม่ต้องเล่นมุกเลยครับว่ามันคืออะไร ตัดต่อคือหาต่อมาตัด ตัดต้นไม้ให้เกลี้ยงครับให้เกลี้ยงครับ อุ้ยข้างล่างนี้มีอะไรอ่ะ ขยายแมปสักหน่อยเอ้ยไม่เอา จะเลื่อนแมปอะเอา โอ้ดูอย่างงี้ก็ใกล้ไป โอ้นี่ก็เล็กไป นี่ครับขนาดเนี้ยกำลังพอดีครับ ตัดต้นไม้ต่อ เริ่มแรกมาก็ต้องตัดไม้หมดทุกคนแล้วครับ เพราะจะสร้างบ้านเอคอนได้แล้วเย่ เฮ้ย ไอ้สลามน้อย เฮ้ยเออโอ้โหต่อยเหรอ ต่อยเหรอต่อยเหรอฮะ ต่อยเหรอ ขึ้นมาอ่านะครับ ตัดไม้ต่อครับ <coughs> เอ้ยได้ยินเสียงสลามแล้ว เอ็น พี ซี ทำอะไรข้างล่างอะ <laughs> เอาขึ้นมาได้แค่นั้นแล้วมันก็ลงกลับบ้านไปครับ อันอันนี้คือบ้านผมนะอันนี้คือบ้านผม <laughs> อุ้ยสลามเข้าบ้าน โอ้มันสลามเยอะเลยวะ จุปปี้จุปปี้อืมเหมือนตัวจุปปี้เลย เยลลี่ปีโป้ <laughs> เฮ้ยสลาม อืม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  ฆ่าทีละตัวอืม อ่า เอ็น ที ซี เอ็น ที ซี แต่ไปหา เอ็น ที ซี กัน เอ็น ที ซี มันกลัว แล้วมันก็จะตาย เพราะมันกาก เฮ้ย เอ็น ที ซี อย่าเข้าไป บอกมึงอย่าเข้าไปไง เออ ยอมเจ็บยอมเจ็บเพื่อ เอ็น ที ซี ครับ อืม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 ยอมเจ็บเพื่อ เอ็น ที ซี อืมอืม ตัดต้นไม้ต่อเอ้ยตรงตรงนี้ตรงตรงนี้ยังเหลืออยู่ ไอ เอ็น ที ซี จะตามเข้ามาทำไม เอ็น ที ซี เฮ้ยกระต่ายกระต่ายน่ารักดี ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆครับตัดจนกว่าไม้จะเกลี้ยงครับ มันเปลืองทรัพยากรธรรมชาติครับ ตัดทั้งทีนี้ต้องตัดให้แบบ เกลี้ยงเลยครับ <coughs> เฮ้ยอะไรตกอ่ะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เอ็น ที ซี กูเป็นไรปะวะ เอ้าสลาม ไอ้ไอ้จุปปี้ อ๋อ เอ็น ที ซี ยังอยู่รอด <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นแขนน่ะผมก็นึกว่า เอ็น ที เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะแขนหายไปไหนเออช่างแม่งเถอะเมื่อกี้ผมเห็นแขนน่ะผมก็นึกว่า เอ็น ที ซี มันตาย ตอนนี้ผมกำลังตัดไม้ครับตัดเออ เฮ้ย อืมตัดได้แล้วเอ้ยกระโดดได้แล้วสิเออ ตัดไปเรื่อยๆครับ อ๋ออ๋อไอ้สลามนี่เองมันกัดทุกอย่างว่านั้น อะไรที่มันเป็นเนื้อพวกกระต่ายอย่างเงี้ย สลามจะไม่ค่อยเข้าหาแสงมั้ง อันนี้เป็นทฤษฎีของผมนะผมมัวเอา <coughs> ตัดต้นไม้ต่อไป <coughs> อ่ะฆ่าสลามดีกว่าสลามจ้าไม้พี่ฆ่าซะดีๆเออ ไม่ให้ฆ่า อย่าอย่า ขอร้องน้องอย่ามา อืมแล้วแต่คิดกัน <laughs> คิดกันเองแล้วกันนะครับตัดต้นไม้เสร็จแล้วแล้วก็ทำอะไรต่อ สร้างบ้านสร้างบ้านเอ้ยตรงตรงนี้คือหินอ๋อตรงนี้คือหินไม่ใช่ เฮ้ยแอะสลามไม่ได้แดกหรอกเฮ้เฮ้ไอ้ยกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยเหรอกระต่ายน้อยฆ่าหมดนะครับ อืมตัดต้นไม้ต่อ <coughs> ตัดจนกว่าจะหมดแมปครับ โอ้โห อืม ตัด เฮ้ยนกนกอะไรวะน่ะ นกตัวน้อยตัวนี้ ตัดเร็วๆสิ โอ้นึกว่าตัดไม่โดนเฮ้ยยังเหลือโคนอีกเหรอเนี่ย ตัดมาตั้งนานยังเหลือโคนอีก นี่แล้วก็ตัดนี่อีก <coughs> เฮ้ยต้นไม้เริ่มขึ้นแล้ว อุ้ยโอ้โห หัวกระต่ายเป็นภาพที่ ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ นี่ตัดตรงนี้ด้วย เปลืองทรัพยากรธรรมชาติต้องตัดให้คุ้มครับ เฮ้ยสลามสลามน้อยผู้น่ารักจุบจุบปี้ จุบ จุบปี้เหรอจุบปี้ จุบปี้เหรอฮะจุบปี้จุบปี้จุบปี้ ตัดต่อ <coughs> ช่วงนี้ก็เจ็บคอไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่แถมอีกอย่างช่วงนี้ใกล้สอบด้วยครับ เดือนนี้มกราแล้ว มีนาก็สอบแล้วอืม แล้วทำไมเวลามัน โอ้ยใกล้มืดแล้วนี่นะ ทำไมเวลามันตัดไม้มันต้องหลับตาด้วยครับดูดิ หรือว่ามือมันบังตา ก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหตัดไม้นาน <laughs> ได้แค่กระจุงเดียว เอ้ยสลาม โอ้ เฮ้อ เฮ้อเอากล้ากัดกูฮะ กล้ากัดกล้ากัดเหรอ หนีไปไหนแล้วไอ้เจ้าสลามไอ้สลามสลามไอ้เด็กสลาม <laughs> ต้องรีบเข้าบ้านแล้ว <coughs> อืม ตัดไปตัดต่อไปเรื่อยๆ เวลาตัดชอบหลับตา <laughs> เฮ้ย สเลดติดคอ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดต้นนี้เสร็จเราเข้าบ้านเดี๋ยวครับมันเริ่มมืดแล้วถ้าเป็นเวลาเฉลี่ยได้ก็ประมาณหกโมงครับ เวียงขวานเร็วเซ่ โอ้ ไปเข้าบ้านดีกว่า เอ็น ที ซี จ้าเออ ลง <laughs> รูเลยเนี่ยกระต่ายน้อย อ่ะเอาป๊อปคอร์นไปกิน เอ้ย กระลอกเหรอฮะกระลอกเหรอ กระลอกเหรอฮะกระลอก กระลอก เย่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  ดูก่อนมีอะไรบ้าง อ๋อนี่คราฟได้อ๋อ อ๋อนี่ออกมาอีกสักนิดหนึ่งทอช เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย คัพติ้ง อืมคืออะไรเนี่ย มันมันมันแล้วมันคราฟยังไงล่ะ มันบอก crafting crafting มัน craft ยังไงวะ อืมเอาลูกไอ้พวกนี้เก็บไปด้วย อืม จัดเรียงให้สวยงามครับ เนี่ยธนู สามอัน ไฟ ไอ้นี่บวกอะไรนะ ไอ้ ไอ้สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ช่องนี้ไปเนี่ยไม่ใช่ ช่องนี้ชัวร์ครับ อ๋อ นี่ น้ำเงิน น้ำเงินบวกกับไม้ เราวางตรงไหนอะฮะ ช่างมันเถอะ เฮ้ยนอนได้แล้วเฮ้ย หาไม้มาอุดก่อน อุดอุดอุดบ้านไว้ เอาอุดเซ่ ไม่เป็นไรซอมบี้คงไม่เข้าหรอก อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ ดี ซี อยู่เฉย ตอนนี้ผมกำลังงงกับไอ้เรื่องคราฟไอ้นี่มากเลยครับ อันไหนที่มันแปลว่าเตียงนอนมั่ง อ๋อของจากอันนี้มาได้อ๋อมันจะคราฟให้เอง ผมก็โง่ โง่ตั้งนาน อ๋อ เอาทอชแล้วกันทอช เอาไฟอีกไปเรื่อยครับ อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้มีไฟนี้ด้วยเลย มีไฟนี้เดี๋ยวดี อันนี้คืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลย อุ้ยอะไรวะ อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ I am zombie zombie ผมอยากลองดูว่ามันคืออะไร คืออะไรโต๊ะเหรอ โต๊ะเนี่ยนะ เออ อุ้ยขาไปหลายอันเลยเนี่ย โอ้โห มีดาบมีประตูเอ้ยไม่เอาอะ เออใส่ชุดหน่อยก็น่าจะดีนะครับ เอา <laughs> อ๋อนี่คือรองเท้า แห่แล้วก็ชุด ชุดไม้ก่อนแล้วกัน หมวก หมวกหมวก เนี่ยครับ นี่ก็น่าจะประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือดาบ โอ้ดาบยังเอาหรอก ธนูธนูเย่เย่ธนูธนู ธนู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 ค้อน เอาต่อไปก็ ต้นรักครับ ริมรั้ว ถุย เอาใส่นี่แล้วกัน โอเค โอเค วางรั้ววางวางยังไงอะ โอ้ย โอ้ไม่เอาอะทรัพยากรยิ่งมีน้อยอยู่ถือถือไฟกัน อ๋อวางนี่ไว้กันตรงนี้ เราเอาขวานก่อน ทุบทิ้ง เอา ความผิดของเองเองนะเว้ยเองมาโดนเองข้าช่วยไม่ได้นะเว้ย ตัดทำไมมันตัดยากเลย อุ้ยซอมบี้มาซอมบี้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ซอมบี้ แล้วมันจะนอนยังไงอะ อืมต้องรอให้เช้าเหรอ อุ้ย อ๋อตรงนี้ ไปตรงนี้ก็จะมีทางลงอ๋อ กดเหมือนเดิมมาดีแล้วครับ แล้วก็อะไรอีกเนาะ อืม ต้องเอาเทียนติดตัวไว้ไปเยอะๆครับ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยมันคืออะไร เตาผิงเหรอ คืออะไรผมขอลอง ผมขอลองดูก่อนไอ้นั่นมันคืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับขอก็ขอโทษขออภัย เอ่อในการ skip ด้วยนะครับเนื่องจากมันต้องจำเป็น skip จริงๆนะครับก็ เริ่มเลยดีกว่าเอ้า ทำไมทอสมันมีแค่เนี้ย อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ ไม่ เอ็น พี ซี ลงไป อืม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 โอ้โหจิ้มอยากลงนิ้วเลยอืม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  อืม ตายไปซะ ตายไปซะซอมบี้โง่เจ้าซอมบี้โอ้โห หัวขึ้นเขียง โอ้ย เรายังเรามาต่อกันเรื่องคราฟดีกว่าครับ วิ่งไงประตูเก้าอี้โอ้โห เยอะเลยเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือเตาผิงเหรอ อืมลองสักอันก็ไม่น่าจะได้เอ้ยลองสักอันก็ไม่น่าเป็นไรไปนะครับ ผมอยากสงสัยผมสงสัยมากเลยไอ้ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย แคมป์ไฟอ๋อ เอานี่เอาเตาผิงวางไว้ตรง วางไว้ตรงตรงนี้ก่อนเออเตาผิงจะได้เพิ่มความสว่างไปนิดหน่อย เฮ้ย อืมอืมอุ้ยโอ้โหโอ้โหโหดโหดโอ้โหโหดโหดโหด โหดแล้วเราอ่ะฮะโหดแล้วเราอ่ะ จิ้มจิ้มอืมตายก็จะตาย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือ มันต้องมาจุดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะโอเครู้ละ รู้ละรู้ละโอเค รู้แล้ว พระจันทร์ก็เริ่มลอยล่องไป ที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อนี่ประตู นี่ประตู ปิดปิดไว้ตรงนี้เอ้ย เอ้ย เฮ้ยกระรอก กระรอกน้อยเจ้าจะไปอยู่กับข้าไหมล่ะ หลบไป ใครเข้ามาอะไรแห่ๆ เฮ้ยกระรอกน้อย เออเปิดประตู เปิดประตูให้ข้าเท เปิดประตูให้ข้าเท โอ้ไม่เปิดประตูให้ข้าเท เอามันเปิดประตูกับตัวอะไรครับ ผมไม่รู้จริง เอ็น ดี ซี เปิดประตูให้ข้าเท ไอ้นี่ก็ไม่ทำอะไรเลย <laughs> หาของต่อ คราฟอะไรได้อีกบ้างอะ ใครเปิดประตูเข้าไปยังไง ทำไมมันเปิดประตูไม่ได้ครับ สงสัยต้องทำการพังประตูลงไปละ อืมเอาลอกออกไป คงจะเปิดประตูอย่างนี้มั้ง ขอเคลียร์พื้นที่พื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันมันตียากซะเหลือเกิน อุ้ย เสียงอะไรฮือย่า โอ้ยอ๋อ ว้ายผีผีไม่มา อืมอุ้ยโอ้ยโหดเหรอฮะ โหดเหรอเราอะโหดเหรอเราอะฮะโหดเหรอเราอะ เฮ้ยมันดาวอะไรน่ะ มันล่อเรามาหรือเปล่าอะ เฮ้ยดาวอะไรน่ะ ดาวพลูโตหรือเปล่า เฮ้อเออโอ้ย ไฟเลสตาร์นะครับ ผมรู้ละ ต้อง ไอ้นี่แหละ เอามาเป็นประตูแทน ผมจะทำอะไรให้ดู ผมรู้ละ เอา ตีดิน ซอมบี้นี่ก็ขยันมาเหลือเกิน เฮ้ย ใครปกป้อง เอ็น ที ซี ของข้า ข้าจะไม่ให้เจ้าทำลาย เอ็น ที ซี ของข้าเด็ดขาด แล้วถ้าเด็ดไม่ขาดแล้ว <laughs> ทุบดินไปเรื่อยครับ เอ้ย ผมทุบนี่ผมจะวางไม้ครับผมจะเอาบ้านทำให้บ้านผมสวยยิ่งขึ้น นิดหน่อย นะครับ ดินบล็อก เอาดินมาวาง ดิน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 อ่ะเอา เอาวางไปเออนั่นแหละต่อไปครับไม้ ไม่ใช่ อืม ผมก็ต้องใช้ไอ้นี่ นานว่าละ เฮ้ย อยากกระโดดสิ อืมวางไม้ครับ ไอ เอ็น ที ซี ก็อย่าเดิน ขวางมากสิ เงียบ เอ็น ที ซี เออ เอ็น ที ซี เดินขึ้นมา ต้องแปะต้องมีการการแปะผนังห้องสักหน่อยครับ ไอห้องดูสวยยิ่งขึ้นไปอีก เฮ้ย เฮ้ย นี่ ต้องใช้ดินนะครับแล้วค่อยทุบออก นี่ มันจะยากอะไรเล่าเนาะ อืม โอ้ยเยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วดินดินเยอะแล้ว โอ้มัน น่าจะเอาดินออกตั้งแต่ตรงนี้เลย ทำเป็นห้องสวยๆละ เฮ้ย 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 ควงมั่วเลยครับ เอา ก็ลอกความผิดของเจ้าเองเจ้ามาโดนเอง เอาจริงครับผมไม่ค่อยกลัวซอมบี้เลยตอนเนี้ย ผมปูบล็อกเพื่อจะ อีกแล้วซอมบี้มาอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มา ซอมบี้เหรอฮะ ซอมบี้เหรออืมอืม อุ้ยซอมบี้ตัวนี้น่าจะเป็นบอสด้วยนะครับ แต่ก็โดนผมจิ้มนะ ก็ดูสิ บอสก็บอสเถอะ อืม ทุบบล็อกต่อครับ ผมไม่สนใจทั้งนั้นครับภายโลกภายนอกผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ เออก็ตีไปเรื่อยครับ อืม ตีครับ แล้วก็เอาบล็อกมาวางไว้ข้างบนเออแย่ แล้วไม่ต้องมาเกินด้วยเนี่ย คลิปนี้กี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ย เล่นเพลินเดี๋ยวอัพแม่งอัพหลายนาทีไม่เป็นไรครับเพื่อ คุณผู้ชมครับผมทนได้หมดนะครับ คงต้องไปเล่นเน็ตสัก เอ่อหลายนาที <laughs> เอาแล้วจะจบทำไมเรา อ๋อเนี่ย วางอย่างนี้ก็ได้อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่อยากต่างดาวเหรอ อ๋อนั่นแค่ห้าสิบทีอันนี้สี่สิบที เอ้ยดาวดาวพลูโต เฮ้ยดาวดาว คุณหลอกดาว ก็ได้ยินสุภาษิตนี้ไหมครับ <laughs> มันบ้านไหนเขามีสุภาษิตอันนี้มั้งเนี่ยคุณหลอกดาว บ้านไหนเขามีมั้งเนี่ยเออ เออเออ เอาแล้วมาสร้างบังหัวตัวเองทำไมเรา อันนี้ไม่ได้ เฮ้ย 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 ไม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมว่าเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้าครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบายแจ้